มาทางนี้ดีกว่า โอเคนี่จุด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 สีแดง สีแดงโอ้โหแม่งสีแดงแม่งร้อนแรงว่ะ เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยในสุดการ VictoryCast นั่นเองรายการนำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมเราผม VictoryCast นั่นเองเกมเรื่องกำลังรับชมคือเกม Minecraft นั่นเองเย้แล้วก็วันนี้นะฮะเราจะมาเล่น Dropper กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับซึ่งภายใน map นี้มีชื่อว่า Anti Droppr นั่นเองนะฮะเหมือนจะต่อต้าน Dropper อะไรทำนองนั้น นะฮะสำหรับภายใน map นี้นะฮะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดพูดถึง dropper แล้วเนี่ยเราจะกระโดดลงใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าภายในวันนี้นะฮะเราจะกระโดดขึ้น มันจะกระโดดยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมเองให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าตรงนี้เป็นจุด spawn นะฮะเขาจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับตรงนี้นะฮะเป็นเหมือนกับกฎหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งเขาบอกว่า game mode นะฮะ Advanced นะครับแล้วก็ Server Command เปิดไอ้ทำนองนี้นะฮะเหมือนง่ายๆคือเป็นพวกระบบภายในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ Music Box นะฮะ on นะครับแต่ว่าฝนนี่ปิดไว้นะครับแล้วนี้อะไรอะ Render อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งมันเป็นตัวสีเขียวผมคิดว่าสีเขียวเนี่ยน่าจะแบบ on ไว้หมดเลยแต่เกิดเป็นสีแดงอย่างเงี้ยนะฮะน่าจะ off นั่นเองถ้าเกิดด้านขวามือนะครับด้านขวามือจะเป็นปุ่ม start นะฮะแล้วข้างๆปุ่ม start เนี่ยจะเป็นปุ่มให้เราเนี่ยทำการดูนะฮะเขาเรียกว่า title ของ map นี้นั่นเองนะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วมันก็เล่นยังไงนั่นเองซึ่งภายใน map นี้นะฮะเขาให้เราทำการเก็บเหรียญนะฮะคุณผู้ชมโอ้โห มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะฮะส่วนฝั่งนี้จะเป็น tester นะครับแล้วนี้น่าจะเป็น creator นะครับโอเคสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับสามารถทำการกดด้านบนขวามือได้เลยเพื่อทำการดูคลิปที่แล้วนั่นเองซึ่งตอนนี้ผมกำลังเล่นอยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน 1.11.2 นั่นเองมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกดปุ่ม start กันเลยดีกว่านะฮะโอเคครับกดไปแล้วเขาบอกว่า to start level you are just need อะไรเนี่ย to อะไรกันไม่รู้เหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าให้เราทำอะไรเอ่ยกระโดดเหรอ คืออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมมันน่าจะมีบอกอะไรบ้างนะ อะไรเอ่ยกดอะไรวะไม่มันกดยังไงแล้วคือยังไงต่อก็ไม่รู้นะฮะอะไรเนี่ย top มีอะไรก็ไม่รู้ button นะฮะมี button นะครับให้เรากดอะไรวะ spacebar เหรอปึ๊บอ๋อ ไม่ใช่กด spacebar ครับคุณผู้ชมกด shift โอ้กด shift แล้วลอยขึ้นอย่างนี้เลยเจอปุ่มแล้วน้อง <laughs> พี่เจอปุ่มแล้วนะครับเอาชิบหายแล้วอู้ว้าวหายหมดเลยนะฮะโอเคฮะเขาบอกว่ามีคอนให้เราเก็บด้วยนะครับนี่น่าจะเป็นเลเวลแรกนะฮะแล้วมีทั้งหมดกี่เลเวลเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะฮะมีทั้งหมด10เลเวลด้วยกันนะครับมาอันนี้น่าจะเป็น map ต้นไม้นะฮะเพราะรูปแบบมันมาเป็นต้นไม้เลยนะครับแล้วทำไมต้นไม้ต้องกลับหัวด้วยนะผมต้องกลับหัวดู ผมต้องกลับหัวดูด้วยหรือเปล่านะฮะมาเรามากดเลยฮะคุณผู้ชมโอ้ยมีเพลงด้วยฮะคุณผู้ชมอุ้ยเพลงนี้ผมชอบนะฮะแล้วนี้คืออะไรอ่ะมี particle ด้วยที่พื้นว้าวถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็มีเลเวลอยู่ด้านขวามือนะฮะนี่คือเลเวลที่1นั่นเองโอเค VictoryCast นะครับทำไมบ้านเป็นแบบนี้ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมนั่นเหรียญนี่ว่า oh my god ผมเจอเหรียญแรกนะฮะภายในเลเวลแรกนะฮะอ๋อแล้วการทำการกด shift ขึ้นไป โอเคฮะแล้วกันนะเขามีทางด้วยคุณผู้ชมโอเคครับเก็บได้แล้วฮะคอนแรกของเราเลยนะครับน่าจะเป็นทางผมคิดว่าน่าจะขึ้นไปตามทางนะฮะก็ถือว่า easy ดีนะดีกว่า dropper ในเวอร์ชันอื่นๆนะถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันอื่นๆเนี่ยคือเราต้องกระโดดลงนะฮะโอเคครับถึงแล้วโอ้ VictoryCast unlock level 2อ๋อให้เราเนี่ยทำการกด spacebar เพื่อทำการจัมป์เหรออ๋อถือว่า easy ฮะและนี่คืออะไรเนี่ยอันนี้เหมือนกับว่าให้เราเนี่ยทำการอ๋อฆ่าตัวตายนะฮะและนี้ล่ะอันนี้กลับมาที่ล็อบบี้อ๋อแบบนี้นี่เองนะฮะคือถ้าเกิดเราขี้เกียจกด spacebar นะครับเราสามารถทำการใช้เบ็ดตกปลาได้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นเลเวลที่2นะฮะน่าจะเกี่ยวกับมาริโอ โอ้โหเป๊ะเลยฮะคุณผู้ชมเสียงมานี่มาเป็นมาริโอเลยนะครับโอเคฮะขึ้นไปเลยแล้วเหรียญมันจะอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ตรงนี้หรือเปล่าฮะคุณผู้ชมไม่ใช่นะฮะเอ๊ะหรือว่าอยู่ด้านบนนี้หรือเปล่าฮะโอ้ยมีทางไปฮะคุณผู้ชม มาทางนี้ดีกว่าฮะมาทางนี้อ๋อออกมาทางนี้ฮะแล้วกันนะเหรียญอยู่ <laughs> เหรียญอยู่ไหนวะเฮ้ยโอ้โหยังไม่เจอเหรียญเลยนะฮะมีมังกรนะฮะคุณผู้ชมโอ้โห สุดยอดโอ้นั่นไงเหรียญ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 โอ้เอาแล้วจะหยุด <laughs> หยุดได้ไหมเนี่ยอู้ shit โอ้โหโอเคฮะตอนนี้ผมก็เจอเหรียญเลเวลที่2แล้วนะครับรู้สึกว่าจะหยุดไม่ได้นะฮะแล้วทำไมอยู่ๆมันก็ดับลงมาเองอ่ะมันต้องดูนะฮะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับโอเคฮะตอนนี้ผมก็ขึ้นไปแล้วนะฮะ หรือว่ามันถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะหยุด ลอยเหรอหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะฮะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ตรงนี้อ่ะโอ้โหผมลืมอีกแล้วฮะคุณผู้ชมคือยังไงอ่ะโอ้นี่ไงนี่ไงฮึบ <laughs> ไม่ถึงโอ้ my god เอาใหม่ฮะ เราคุยเพลินเลยฮะคุณผู้ชมเราต้องกะใหม่ใช่ไหมคือแบบยังไงต้องกะให้มันแบบเข้าอุโมงค์ตรงนั้นเลยเหรอโอ้โหมันจะยากไปหรือเปล่าวะคุณผู้ชม นี่แค่เลเวลที่2นะฮะไหนหลุมมันอยู่ไหนหลุมนั้นป่ะคุณผู้ชมน่าจะใช่นะหลุมนี้ป่ะน่าจะใช่นะฮะไหนสวัสดีเจ้า <laughs> โอเคฮะเลเวลที่2เรียบร้อยครับขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย เดี๋ยวก่อนนะตกอีก <laughs> ตกอีกแล้วอ่ะดูจากสภาพแล้วเหมือนกับว่าถ้าเราเนี่ยห้ามชนอะไรเลยนะฮะคือถ้าเกิดเราไม่ชนอะไรเลยเนี่ยมันจะลอยไปถึงจุดเป้าหมายของเรานั่นคือด้านบนสุดเลยนะครับแต่เกิดเราชนอะไรตรงนู้นตรงนี้นะฮะผมคิดว่ามันก็น่าจะหมดเวลานั่นเอง ถือว่าทำออกมาได้ดีนะฮะสวัสดีเจ้ามังกรน้อย <laughs> โอ้นี่หน้าอะไร <laughs> นี่หน้ามาริโอเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหหน้ามันโคตรเถื่อนเลยนะครับโอ้โหนี่ฮะเจ้าหญิงอ๋อ สวัสดีจ้าทำการ unlock level ที่3ไปแล้วนะครับโอ้โหเลเวลนี้มามืด เลเวลนี้มามืดเลยนะครับ ไหนดูซิเป็นยังไงฮะนิ่งมากฮะคุณผู้ชม นิ่งมากนะฮะเอ้ยมีเพลงด้วยว่ะโอ้ยเร็ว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 โอ้ติดครับคุณผู้ชมโอ้อ๋อนี่ไงเหรียญอยู่นี่ฮะเดี๋ยวกัน <laughs> เข้ามาเจอเหรียญพีดีเลยนะฮะอุ้ยทำไมรอบนี้มันขึ้นเร็วจังวะโอ้โหเดี๋ยวกันนะผมคิดว่าผมต้องติดแถวๆนี้ปะต้องติดประมาณนี้ปะอ๋อแล้วก็เหยียบมานี่ไงโอ้โหเอาใหม่ฮะคุณผู้ชมแสดงว่าผมต้องไปไอ้ตรงสีขาวๆตรงนั้นมุมๆให้ได้นะฮะน่าจะเป็นมุมฝั่งนี้นะโอ้ยชิ โอ้ยตายตายตายเดี๋ยวก่อนนะเอาเล็งให้ได้นะคุณผู้ชมเอาให้ได้ครับเอาให้ได้เอาให้ได้อึ๊บ ได้เหรียญเลเวลที่3แล้วนะฮะพร้อมกับความพ่ายแพ้ <laughs> โอเคฮะอึ๊บอุ้ยหลบได้ปะหลบได้ปะอู้หู อ๋อมันอยู่ฝั่ง <laughs> มันอยู่อันนั้นนะฮะผมก็นึกว่าตัวนั้นแหมผมก็มุ่งหน้ามุ่งตาไปตรงนู้นอย่างเดียวเลยนะครับห้ามโดนห้ามโดนเฮ้ยไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะฮึบ นึกว่าจำไม่ได้อึ๊บ เป็นการกระโดดที่ค่อนข้างจะ easy เลยนะครับโอเคฮะเลเวลที่3ก็ผ่านมาได้อย่างง่ายๆเลยนะครับต่อมาเป็นเลเวลที่4ฮะโอ้เลเวลนี้น่าจะมีสีสันหน่อยนะฮะมีเลยบล็อกสีเลยทีเดียวนะครับโอ้โห มีบล็อกสีด้วยนะฮะโอเครอบแรกนี้เราต้องทำการหาเหรียญก่อนนะฮะว่าเหรียญมันอยู่ตรงไหนของภายในเลเวลนั้นๆนะครับ เหรียญมันจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมคุณผู้ชมผมคิดว่าสีน้ำเงินนี้ไม่น่าจะมีนะเพราะว่าสีเหลืองมันต้องตัดมากเลยเนี่ยคุณผู้ชมโอ้ยนั่นไงนั่นไงโอ้เจอพอดีเลยหูหันไปเจอปึ๊ะเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ปะวะเป๊ะโอ้โห ไม่เป๊ะว่ะรู้สึกว่าน่าจะขึ้นมาฝั่งนี้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะฮะเพราะว่าเราขึ้นตรงนู้นเนาะตรงกันข้ามกันนะฮะใช่หรือเปล่าวะโอ้โหสีส้มนี่มันลายตามากครับคุณผู้ชมฝั่งนี้ป่ะน่าจะใช่แถวๆนี้แหละใช่ป่ะใช่ป่ะแถวๆนี้แหละคุณผู้ชมน่าจะแถวๆนี้นะฮะนี่เหลืองละนั่นไงนั่นไงโอเคฮะเจอแล้วเจอแล้วโอเคโอเคล่วงล่วงนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องล่วงแน่นอนเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเล็งแป๊บ <laughs> เอ๊บ นี่ไม่ต้องให้ตกครับคุณผู้ชมเรากดกระดาษได้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวกันนะห้ามโดนห้ามโดนถ้าเกิดโดนนี่เราต้องเริ่มใหม่เลยนะฮะไม่งั้นมันจะลอยไปไม่ถึงนะครับโอเคฮะ หลบแบบดิจิตอลนะฮะหลบแบบดิจิตอลอู้ชิตผมคิดว่าผมโดนไป2รอบเนี่ยน่าจะขึ้นไม่ได้แล้วนะฮะเอาใหม่ดีกว่าปึ๊บมาถึงก็โดนเลยนะฮะต้องเล็งรูหน่อยครับคุณผู้ชมนี่รูนี้ผมคิดว่าโล่งนะครับ มาทางนี้ดีกว่า โอเคนี่จุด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 สีแดง สีแดงโอ้โหแม่งสีแดงแม่งร้อนแรงว่ะโอ้โห ปึ๊บปึ๊บนี่โอ้เขียวเขียว เขียวเขียวโอเคฮะอันนี้น่าจะขึ้นตรงนี้ใช่ปะโอเคฮึบโอ้โห ผมนึกว่าจำไม่ได้แล้วนะครับโอเค ต่อไปเป็นเลเวลที่5นะฮะทำไมเลเวลนี้มีอีโมจิด้วยครับคุณผู้ชมโอ้โหร้องไห้ส่งจุ๊บนะฮะน่าจะใช่นะส่งจุ๊บนะฮะแล้วก็ทำท่าเขินด้วยแลบลิ้นนะฮะอันนี้ยิ้มนะครับแหมยิ้มนี่มีล่อลวงมาก โอเคฮะมาเรามาหาเหรียญกันดีกว่านะครับโอ้เป็นหน้าอีโมจิแบบนี้เลยนะครับโอเคฮะ1 2 2ยังโล่งฮะคุณผู้ชมโอ้ยมีอุปสรรคด้วยฮะโอเคครับ3 3ยังโล่งครับ3ยังโล่ง4 4แล้วฮะคุณผู้ชมโอเค4ยังโล่งอยู่นะฮะ5อ้าวเจอไปดีเลยฮะคุณผู้ชมอยู่อันดับ5ฮะเดี๋ยวก่อนนะผมต้องลงตรงนี้โอเคน่าจะลงไปน่าจะไม่สาหัสนะคุณผู้ชมน่าจะไม่สาหัสนะในความคิดของผมนะครับอุ้ยแสดงว่าแมปนี้ต้องสูงแน่นอนเลยนะฮะไม่งั้นมันคงไม่ลอยนานขนาดนี้ถึงปึ๊บ เหลืออันเดียว <laughs> เหลือเลือดหลอดเดียวจะทำอะไรได้นะครับโอเคเกิดใหม่ฮะ เมื่อกี้เราไปถึง5เลยใช่ปะน่าจะมีประมาณ7หน้านะฮะในความคิดของผมนะผมคิดว่าน่าจะมีประมาณ7หน้านะครับเพราะเราไปถึงหน้าที่5แล้วมันยังไอ้นี่อยู่เลยนะครับโอเคฮะเมื่อกี้เราพลาดนะโดนตรงนู้นไปฟืบมานี้มาอันนี้มานี้วับโอ้โหได้ฮะคุณผู้ชมโอเคแล้วตรงนี้ครับฟืบโอ้โหอันนี้น่าจะลิ้นห้อย <laughs> โอเคฮะโอ้โหทำหน้าตัวโอเชียฟืบยิ้มฟันขาวเลยเนาะ <laughs> โอ้ อีกแค่นิดเดียวทำไมไม่ถึงวะโอเคเอาใหม่ฮะ ยิ้มนะฮะอันนี้ยิ้มจนร้องไห้เลย <laughs> แล้วก็ตัวโอตัวโอ วับโอเคฮะ แล้วอันนี้ก็ยิ้มด้วยเช่นกันนะครับแลบลิ้นแลบลิ้นฟืบแลบลิ้นเรียบร้อยฮะ ส่งหัวใจฮะแล้วก็มาที่น้ำลายไหล <laughs> สรุปน้ำลายหรือขี้มูกก็ไม่รู้ที่ไหลนะฮะทำเป็นตัวโอแล้วก็ยิ้มฟันขาวเชียฮึบฟุบ โอเคฮะถึงเรียบร้อยครับโอ้ โอเคฮะทำการ unlock level ที่6ไปแล้วนะครับมาดูเลเวลนี้สิ ผมคิดว่าเลเวลนี้นะฮะน่าจะเกี่ยวกับพวกบาดาน้ำนะครับมีหญ้าด้วยครับคุณผู้ชมโอ้โหหญ้าเกิดเป็นบล็อกอื่นได้ด้วยเหรอวะเนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันฮะโอ้ใช่จริงๆด้วยฮะน่าจะเป็นเรือนะคุณผู้ชมโอ้โหมาเป็นแจ็คสเปโร่เลยเพลง <laughs> โอเคปึ๊บไหนดูซิว่าตรงนี้จะมีอะไรไหมตรงนี้เหมือนจะไม่มีนะฮะตรงนี้โล่งปะนี่ก็โล่งครับคุณผู้ชมนี่ก็โล่งว่ะโอ้โหมันโล่งเยอะจังเว้ยเฮ้ยอย่าโล่งเยอะเลย <laughs> อย่าโล่งเยอะเลยนะหนูโอ้โหพี่ไปไม่ไหวนะครับตรงนี้ก็โล่งนะคุณผู้ชมหรือขึ้นมาอีกวะขึ้นมาอีกเหรอโอ้ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมตอนนี้ตันแล้วฮะโอเคครับตันแล้วตันแล้วปึ๊บตันแล้วอุ๊บ ผมคิดว่าขึ้นไปน่าจะมีปะน่าจะมีอีกนะฮะงั้นเราลองสำรวจดูแถวๆนี้ซิว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะครับแถวนี้มันจะมีเหรอคุณผู้ชมมันก็ไม่มีหรอก ว่ามันส่วนมากมันคงไม่ต้องซ่อนอะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าลองหาดูก่อนนะครับวันนี้เรามาถึงชั้นไหนแล้วเนี่ยชั้นไหนก็ไม่รู้นะฮะโอเคเอาเป็นว่าเราลองสำรวจดูก่อนดีกว่านะฮะ มีบ้านไม่ใช่บ้านฮะไม่รู้เหมือนกันว่าใช่บ้านหรือเปล่า จะลงไปทางไหนดีปึ๊บโอเคฮะสาหัสอยู่นะครับ ตรงนี้มีไหมไม่น่าจะมีแล้วเนาะคุณผู้ชมโอเคฮะ โอเคฮะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มลองใหม่กันเลยดีกว่านะครับฟื เมื่อกี้ชั้นนี้ไม่มีเนาะโอเคฮะชั้นนี้ก็ไม่น่าจะมีนะฮะโอเคชั้นนี้เราก็สำรวจดูแล้วก็ไม่มีนะครับต้องขึ้นอีกครับต้องขึ้นอีกปึ๊บอันนี้เราก็สำรวจแล้วมันก็ไม่มีเนาะต้องขึ้นไปฝั่งไหนอะฝั่งนี้เหรอหรือเปล่าฮะไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมฝั่งนี้ปะโอ้นี่ไงโอ้โหมันติด <laughs> มันติดอะเอาใหม่เอาใหม่โอ้ยติดตรงนู้นนะฮะมันติดตรงมุมนะครับเอาใหม่เอาใหม่ไหนดูซิว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะฮะจริงๆแล้วเหรียญนี่ก็ไม่น่าจะไปซ่อนอะไรมากมายนะฮะโดยเฉพาะแบบนี้นี่ค่อนข้างจะเยอะน่าดูเลยนะครับโอเคไหนรู้สึกต้องมามุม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 ว้าบได้มุมแล้วจ้าได้มุมแล้วจ้าโอเคฮะแล้วกันนะนี่กูขึ้นมาสูง <laughs> นี่ขึ้นมาเกือบสุดแล้วเนี่ยโอ้โหยังไม่เจอเหรียญเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะอุ๊บ โอเคฮะไหนลองมองลงมาดูซิว่าจะอยู่ส่วนไหนได้นะฮะมันต้องมีสิวะตรงนู้นหรือเปล่าฮะผมก็ไม่มั่นใจอ่ะแล้วจะลงไงวะเนี่ย <laughs> มันเหลือแค่2ขีดเองโอเคเอาใหม่ก็ได้ฮะคุณผู้ชม ตรงนี้เนาะโอเคครับไหนลองดูซิว่ามันจะอยู่ตรงไหนได้นะฮะแต่ว่าตรงนี้นะเราสำรวจแล้วเนาะว่ามันไม่มีนะฮะน่าจะอยู่ด้านบนนู้นอ่ะ สำรวจไปแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้สำรวจไปแล้วนะฮะเดี๋ยวก่อนนะชอบติดมุมอ่ะโอ้โห ชอบติดมุมตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะฮะว่าเป็นเพราะอะไรฟึบโอเคครับแล้วก็แถวนี้ป่ะน่าจะเป็นแถวๆนี้เนาะที่เรายังไม่ได้สำรวจนะครับโอเค โอเคฮะโอ้โหเหลือหลอดเดียวโอ้โหจะลงไหนได้วะเนี่ยเหลือหลอดเดียวนะฮะทางนี้ได้หรือเปล่าวะน่าจะได้นะปึ๊บโอเคฮะไหนดูซินั่นน่ะนั่นมาโอ้เจอดีเลยฮะคุณผู้ชมโอเคแล้วก็ <laughs> กูเหลือหลอดเดียวจะลงไหนวะเนี่ยโอ้ยพระเจ้านะฮะอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะโอเคฮะแสดงว่าผมต้องทำการฆ่าตัวตายแล้วก็เริ่มใหม่แล้วก็มามุมตรงนี้หน่อย เล่นเล่นเล่นมุมเล่นมุมเล่นมุมฟืบฟืบแล้วก็ตรงนี้ฮะ แล้วก็มุมไหนดีวะ <laughs> เลือกมุมไม่ถูกเลยนะฮะโอเคครับแล้วก็ตรงนี้ป่ะน่าจะใช่นะแถวๆนี้ป่ะน่าจะใช่นะฮะแถวนี้หรือเปล่าวะแถวนี้แหละคุณผู้ชมโอเคฮะแล้วก็นะแถวนี้ฮึบ มึงคิดจะลงก็ลง <laughs> มึงคิดจะลงก็ลงนะฮะโอ้โหลงไปเยอะนะเนี่ยลงไปเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเราต้องหาทางลงให้ได้ฮะทางนี้ไงที่เราลงมานะครับโอเค เดี๋ยวก่อนนะมันต้องมีทางลงสิว่าทางนู้นได้ป่ะคุณผู้ชมไอ้ตรงบล็อกสีตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้นะเดี๋ยวก่อนนะลงไปตรงนี้ได้ป่ะคุณผู้ชมตรงนู้นดีกว่าไหมตรงนู้นดีกว่าฮึบอึ๊บเหลือ2อันฮะโอเคโอเค แล้วก็นี่โอเคฮะได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ยฟึบโอเค โอ้ โอ้กว่าจะได้เหรียญนี้มานี่โคตรลำบากเลย โอเคฮะต้องฆ่าตัวตายอีกสักรอบหนึ่งนะครับรอบนี้เอาดีๆนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่ารอบเดียวผ่านไปเลยนะฮะสำหรับเลเวลนี้นะครับแหมเลเวลนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะยากน่าดูเลยนะครับผมไม่อยากจะนึกเลยว่าอีก4เลเวลนี่มันจะขนาดไหนนะครับตรงเหลืองครับตรงเหลืองฟืบฟืบตรงเหลืองตรงนี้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 ปึ๊บคุณผู้ชมโอเคฮะดูซิว่ามันจะถึงไหมผมคิดว่าน่าจะถึงอะลองดูสิครับผมว่าจะถึงไหม โอเคฮะถึงแน่นอนถึงแน่นอนฮึบฮึบฮึบโอ้โห แล้วก็ด้านหลังนี้ไปได้ปะไม่ได้ไหมไม่ได้ใช่ปะน่าจะไม่ได้นะฮะฟืบโอเคโดนนิดเดียวดูซิว่ามันจะเป็นยังไงผมคิดว่าโดนนิดเดียวเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะฮะโอเคครับเล็งให้ดีเล็งให้ดีเล็งให้ดี3 2 1เย้ถึงแล้วโว้ยถึงแล้วโว้ยโอเคฮะ มาที่เลเวลที่7เลยนะฮะเลเวลนี้ก็ถือว่าเป็นป่าเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหไหนดูซิเป็นยังไง เลเวลนี้ก็น่าจะอ่วมอยู่เหมือนกันนะฮะดูซิว่าโอ้ว้าว อยู่ดีก็ไอ้นี่เฉยเลยนะฮะแล้วมันจะอยู่ตรงไหนล่ะอยู่ในเห็ดเหรอ ไม่น่าจะใช่นะฮะโอเคครับแล้วก็นะต้นไม้นะฮะต้นไม้แล้วก็โอ้ต้นไม้เยอะจังวะ <laughs> ต้นไม้เยอะเหลือเกินนะฮะโอ้ยตายแล้วฮะคุณผู้ชมมีใยด้วยนะฮะโอเคเอาเป็นว่าฆ่าตัวตายดีกว่านะครับ บนในเห็ดเหรอไม่รู้เหมือนกันฮะคุณผู้ชมในเห็ดเนี่ยนะก็จะมีอยู่ <laughs> ในเห็ดเนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้นะฮะโอเคงั้นต้องเป็นที่อื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอเล็งก่อนนะคุณผู้ชมนี่ดีกว่าฮะ ไหนดูซิว่าบนนี้จะมีอะไรไหมนะฮะนี่ไงนี่ไงโอ้โหอยู่แค่นี้เองโอเคฮะผมคิดว่าน่าจะรอตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่โอเคที่สุดแล้วนะครับมันน่าจะสามารถแบบกดลงได้เลยนะคุณผู้ชมเราได้ไม่ต้องรอเวลานะเพราะมันค่อนข้างจะเสียเวลามากเลยนะครับโอ้ต้องรอให้มันหมดใช่ไหมเนี่ยอุ๊บนึกว่าจะไม่ได้นะครับโอเคฮะเลเวลที่7นี่ถือว่ายังหาได้ง่ายอยู่นะฮะไม่เหมือนเลเวลที่6เลยนะครับ มาขึ้นไปครับคุณผู้ชมรอบนี้ถือว่าเอาทีเดียวให้ผ่านเลยนะรู้สึกว่าโอ้ shit ว้าว โอ้ยตรงนี้ไปไม่ได้นะฮะเพราะมันติดพวกใบไม้นั่นเองนะครับตรงไหนวะต้องขึ้นตรงไหนเนี่ยเมื่อกี้ขึ้นตรงนี้ป้าคุณผู้ชมแถวๆนี้แหละเนาะโอเคฮะมาเราขึ้นไปเลยฮะตรงนี้ติดหรือเปล่าไม่น่าจะติดนะติดครับติดตรงนี้ติดต้องไปฝั่งนู้นว้าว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 โอ้ my god โอ้โห ตะลุยขนาดนี้กูแพ้เด้อ <laughs> ตะลุยขนาดนี้ยังไงก็ไม่ถึงนะฮะ งั้นฝั่งนี้แล้วกันเนาะเอาใหม่เอาใหม่นะฮะผมคิดว่าฝั่งนี้เนี่ยน่าจะไปได้มันต้องมีรูดิวะมันต้องมีรูให้เราไปได้นี่ไงโอ้โห ถือว่าตรงดิ่งเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็จะมีใยพวกนี้นะฮะใยพวกนี้ถือว่ากำจัดได้ง่ายนะครับแต่ว่ามันอยู่หลุมไหนเอ่ยน่าจะเป็นหลุมนี้นะหลุมใหญ่สุดนะฮะฟึบ เรียบร้อยฮะเลเวลที่8ของเรานะครับโอเคต่อไปนะฮะเราไปเลเวลที่8นะครับ เรียบร้อยฮะเลเวลที่7ของเราต่อไปเราไปที่เลเวลที่8เลยนะฮะโอ้โหมาเป็นของเล่นเลยเว้ยเฮ้ยโอเคฮะไหนดูซิว่ามันจะอยู่ตรงไหนครับคุณผู้ชม น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละเนาะแล้วค่อยๆค่อยๆปีนไปนั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้วฮะสีเขียวโอเคเอาสีเขียวให้เอาไว้ได้ก่อนนะฮะ ถ้าเกิดหล่นปุ๊บอ้าว <laughs> หล่นปุ๊บผมคิดว่ามันจะได้นะฮะน่าจะอยู่ฝั่งนี้เนาะโอเคฮะน่าจะอยู่ฝั่งนี้เนาะโอเคครับไป แถวนี้แหละเนาะคุณผู้ชมไหนดูซิแถวนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะแถวนี้แหละเนี่ย ฟืบ ได้ไหมจะขึ้นต่อได้อีกไหมคุณผู้ชมผมก็ไม่มั่นใจนะฮะถึงมาถึง โอ้โหเกือบถึงฮะแต่ว่ามันไม่ถึงนะฮะโอเคเอาใหม่ครับรอบนี้เราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเพราะว่าเราได้เหรียญมาแล้วนั่นเองนะครับโอเคครับขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยด้านหลัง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 โอเคฮะหลังได้อยู่หลังได้อยู่โอเคหลังหลบนิดนึงฮะจะถึงแล้วครับจะถึงแล้วฟืบ ถึงพอดีเป๊ะเลยนะฮะโอ้ต่อไปก็เป็นเลเวลที่9แล้วนะฮะถือว่าง่ายนะ มีแต่แค่เลเวลที่6นะที่มันค่อนข้างจะยากน่าดูเลยนะครับโอเคโอ้โหสวัสดีเจ้าแก๊ส <laughs> มีแก๊สด้วยฮะสำหรับภายใน part นี้นะครับโอเคมีซอมบี้ด้วยนะฮะแล้วก็มีแก๊สอีกตัวหนึ่งนะครับมันจะอยู่ฝั่งไหนวะคุณผู้ชม อันนี้ขึ้นมาฝั่งนี้แล้วกันเนาะนี่ไงโอ้โหเป๊ะเลยนะฮะขึ้นมาปุ๊บเจอเลยเดี๋ยวก่อนนะมันจะลงตรงไหนวะเนี่ยลงตรงนี้ได้ไหมโอ้ดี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 ถือว่ามาอย่างง่ายๆเลยนะ ขึ้นมาปุ๊บเจอเลยนะครับแหมช่างเป็นคนสังเกตง่ายมากนะครับโอเคมาเลเวลที่9นี้ถือว่าเอาอย่างง่ายๆเลยนะคุณผู้ชมเอาแบบให้ผ่านทีเดียวเลยนะฮะฟืบโอเคฮะหัวถือว่าผ่านครับแล้วก็มาทางนี้ดีกว่าโอ้พระเจ้าแล้วก็ ทางนี้ทางนี้โอ้ติดแล้วฮะคุณผู้ชม โอเคฮะเอาใหม่ครับคุณผู้ชมฟืบหลบแบบดิจิตอลอ๋อมันต้องหมุนเมาส์ด้วยป่ะคุณผู้ชมผมคิดว่าเกิดหมุนเมาส์เนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมได้ง่ายขึ้นนะฮะเนี่ยผมคุมอย่างงี้นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ฮะ อย่างนี้อย่างนี้ไม่ติดไม่ติดโอเคฮะ มาแล้วมาแล้วโอ้โห ถึงเว้ยเฮ้ยโอ้ โห โอ้เลเวลที่9นะฮะในที่สุดก็มาเลเวลสุดท้ายนะครับเลเวลสุดท้ายอยู่ไหนวะ <laughs> อันนี้ป่ะโอเคฮะอ๋อ พื้นด้านล่างนะฮะมันจะเป็นสีทองนั่นเองนะครับแต่เกิดอันไหนที่เรายังไม่ได้เล่นเนี่ยมันจะเป็นสีขาวแบบนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะโอเคครับโอ้ยทำไมอันนี้มันมาเป็นแบบขาวดำเลยวะโอ้โหโคตรจะโหดเลยนะฮะสำหรับเลเวลสุดท้ายไหนดูซิเลเวลสุดท้ายนี่มันจะโหดอย่างไรนะฮะ มันก็ขึ้นอย่างง่ายๆเนาะฟืบหลบมาทางนี้ฮะโอเคครับ เดี๋ยวกันนะมันมีสีขาวกับสีดำนะฮะโอ้โห พระเจ้าตาลายเลยนะฮะเดี๋ยวกันนะฮึบฮึบอย่างนี้อย่างนี้โอเคฮะแล้วขึ้นมาฝั่งไหนดีฝั่งไหนก็ไม่รู้อะไม่รู้เหมือนกันฮะโอเคฮะแล้วขึ้นมาโอ้นั่นไงนั่นไงผมเจอเหรียญแล้วฮะผมเจอเหรียญแล้วโอเคฮะ ปึ๊บโอเคโอเคโอเคอู้ว้าวว้าวจะถึงไหมจะถึงไหมจะถึงไหมโอ้ โอ้ โอ้ยถึงพอดีเป๊ะเลยนะฮะเป็นเลเวลแรกที่เราเก็บเหรียญปุ๊บแล้วก็ถึงด้านบนเลย โอเคนะฮะไหนเขาบอกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าให้เรากด button เหรอโอเคฮะกด button ในห้องเหรอตรงไหนอ๋อนี่ไงฮะโอเคฮะโอ้อ๋อ map หายหมดเลยนะฮะเกิดอะไรขึ้นอะ look up ว้าวโอ้โห นะฮะโอ้สีค่อนข้างที่จะสวยงามน่าดูเลยนะฮะโอเคครับเราขึ้นไปเลยดีกว่านะครับ เป็นเลเวลที่ผมคิดว่ามันจะยากนะฮะแต่ผลสุดท้ายคือทีเดียวผ่านเลยนะครับอันนี้คืออะไรวะเนี่ยหลบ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 นะฮะอันนี้เข้ารูนี้นะครับโอ้มีหลายสีจังฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะเอ้ยเข้ารูนี้เข้ารูนี้โอเคฮะเดี๋ยวกันนะโอ้ยออกข้างออกข้างโอเคฮะแล้วก็มาเข้ารูใหญ่นะฮะนี่คืออะไรเนี่ยคือเป็น dropper level สุดท้ายใช่หรือเปล่าน่าจะใช่นะฮะโอเคอึ๊บนี่ฮะมีหลบโอ้โหมาเป็นกังหันเลยอะถ้าเกิดมาเป็นกังหันเราต้องหมุนแบบนี้ป่ะน่าจะใช่นะฮะใช่ป่ะใช่ป่ะโอ้ยติดติดติดโอ้โหไม่รู้เหมือนกันว่าถึงไหมฮะคุณผู้ชมถึงป่ะจะถึงไหมถึง โอเค เย้ โอ้เราได้พิชิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะฮะน่าจะเป็นช่องเหล่ายูทูบเบอร์ด้วยกันนะครับอันนี้คืออะไรเนี่ยน่าจะเป็นแถบล่าค่าหัว <laughs> โอเคนะฮะโอเค thank you นะครับโอเคผมขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยที่ดูคลิปนี้จนจบครับผมเป็นมั่งครับผมชอบกันบ้างหรือเปล่าสำหรับภายใน map นี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบ map นี้นะครับแล้วก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์แล้วถ้าอย่าลืมติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมเองเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองก็วันนี้VictoryCastขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ